เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาเป็นอะไรที่หัวร้อนมากนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนก็มาอยู่กับช่อง Once Moove อีกแล้วนะครับ กับผมหมูหวานนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงส่วนของปัญหาที่พี่ๆไรเดอร์ Shopee มือใหม่นะครับ จะได้พบนะฮะช่วงนี้เป็นประจำเลยนะครับ ซึ่งส่วนของปัญหาของ ShopeeFood นะตอนเนี้ยผมก็แจ้งก่อนเลยนะครับ ว่ามันเป็นปัญหาปกติเนาะเป็นปัญหาพื้นฐานที่พี่ๆไรเดอร์สามารถเจอได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมารวบรวมข้อมูลให้นะครับ แล้วก็มาแชร์ให้พี่ๆได้ฟังกัน ว่าปัญหาเราเนี่ยเมื่อเราเจอแล้วนะครับ เราควรจะรับมือกับมันยังไง แล้วก็จะแก้ปัญหายังไงนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันที่ข้อแรกเลยนะครับ ปัญหาของ ShopeeFood นะตอนนี้นะครับ ด้วยความที่แอปตอนนี้เป็นแอปเปิดใหม่นะครับ ก็มีปัญหาเรื่องหมุดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับสำหรับปัญหาแรกที่ผมจะชี้แจงนะครับ ที่จะแชร์ให้พี่ๆได้ฟังกันก็คือ ปัญหาการปักหมุดร้านผิดนะครับของร้านค้านะครับ ซึ่งส่วนตัวผมที่ได้วิ่งตลอดช่วงเวลา 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ก็คือทางแอปเนี่ยยังมีการแสดงผลของ ตัวหมุดของแอปพลิเคชัน ShopeeFood นะครับที่ผิดอยู่ประมาณในสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ประมาณ 20-30% นะครับ ถ้าเกิดพี่ๆไรเดอร์เนี่ยขับนะครับให้บริการในการจัดส่งอาหารและสินค้านะครับ ก็ไม่อยากให้ใจร้อนกับตรงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนของร้านค้าเนี่ยครับคือทางร้านค้าแล้วก็ทางแม่ค้าเนี่ยนะครับ ก็ได้รับรู้ส่วนตรงนี้แล้ว แล้วก็ได้มีการแจ้งไปกับทางแอปนะครับ เพื่อแก้ไขหมุดส่วนตรงเนี้ยให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งการดำเนินการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับตัวของทางของบริษัทนะครับ ของตัวแอปของผู้พัฒนาที่ว่าจะมีการอัปเดตให้ไวมากเพียงใดนะครับ คือระยะทางอ่ะเอาจริงๆถ้าพูดว่าเป็นปัญหามันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้นนะครับ error ที่ผมเจอเยอะสุดก็ประมาณ 2 กิโลนะครับ ในหมุดที่คลาดเคลื่อนนะครับ คือแอปแจ้งมานะครับ กับที่ร้านอยู่จริงๆห่างกันแค่ 2 กิโลนะครับ อันนั้นคือมากสุดแล้วที่ผมเคยเจอนะครับ แต่ว่า ผมได้สอบถามทางร้านค้าทางอะไรเนี่ยเขาก็มีการแจ้งดำเนินการไปทาง ของ ทางบริษัทแล้วนะครับ ให้มีการอัปเดตนะครับ ให้มีการแก้ไขส่วนตรงนี้นะครับ พี่ไรเดอร์ตอนนี้ถ้าเกิดเจอปัญหาตรงนี้นะครับ ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ทำใจไว้ก่อนทำใจร่มๆนะครับ ก็วิ่งกันไปก่อนนะฮะยังไงตัวแอปมีการพัฒนานะครับ มีการใช้งานอยู่เรื่อยเดี๋ยวไงเขาก็แก้ไขนะครับ ให้ตัวแอปเนี่ยยิ่งดีๆขึ้นไปพัฒนาขึ้นไปมากกว่านี้อยู่แล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็ส่วนข้อแรกนะครับ เป็นปัญหาที่ว่าง่ายๆก็คือ basic สำหรับแอปเปิดใหม่อยู่แล้ว เพราะนั้น พี่ๆไรเดอร์ก็สบายใจนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ ในส่วนของการปักหมุดอีกเช่นกันนะครับ ของลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนของลูกค้า คือของลูกค้าผมต้องชี้แจงอย่างนี้ครับว่า ตัวหมุดเนี่ยมีการ error ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับ แต่สูงไม่ได้มากเท่าร้านค้านะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ 500 เมตรอ่ะอย่างเช่นในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยอมรับได้นะครับ ไม่เกิน 1 โลยิ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าผมว่าข้อดีของแอป ShopeeFood เลยนะ คือในส่วนของปัญหาก็คือปัญหาของหมุดนะครับแต่ส่วนของข้อดีของเขาเนี่ยในส่วนรายละเอียด detail ที่เป็นการชี้แจงข้างล่างตัวที่อยู่ของลูกค้านะครับส่วนตรงนั้นเนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลยคือหมุดผิดนะครับแต่ว่าเราอ้างอิงจากรายละเอียดตรงนั้นได้เลยนะครับคือส่วนตัวผมเนี่ยเอาจริงๆแทบจะไม่ได้โทรหาลูกค้าเพื่อสอบถามเลยนะครับคือเรารู้ว่าหมุดผิดนะครับบางทีไปถึงมันแบบอ้าวเป็นที่ว่างอย่างเงี้ยครับเราก็มาดูส่วน detail เฮ้ยเขาแจ้งเลขที่ที่อยู่นะครับและแจ้งเลขที่ซอยอะไรอย่างเงี้ยครับเนื่องด้วยที่ว่าแอป ShopeeFood นะครับมันเป็นแอปที่ต่อยอดมาแอปจากตัวแอป Shopee อยู่แล้วนะครับคือส่วน detail ไอ้ที่ลูกค้าชี้แจงในแอปนะฮะก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่ามันจะเป็นที่อยู่ของลูกค้าจริงๆนะครับส่วนตรงนี้ก็คือเป็นทั้งส่วนปัญหาแล้วก็ข้อสังเกตที่เราจะเอามาปรับใช้เอามาปรับแก้ในสถานการณ์ที่ว่าเราเจอลูกค้าปักหมุดผิดนะครับในระยะที่ยอมรับได้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้ผมแชร์เป็นประสบการณ์แล้วกันเรื่องการปักหมุดผิดของลูกค้านะครับคือผมโดยส่วนตัวผมเนี่ยเคยเจอเคสหนึ่งคือผิดประมาณ5โลเลยซึ่งมันเป็นการผิดทั้งตัวหมุดเองแล้วก็ตัวรายละเอียดของที่อยู่การจัดส่งด้วยซึ่งอันนั้นผมก็คือ รีบติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือโดยด่วนนะครับก็ ถือว่าเป็นการ ตอบสนองกับทางปัญหาของพี่ๆไรเดอร์ได้ดีมากเลยนะครับซึ่งถ้าเกิดพี่ๆเจออะไรปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำใจได้ครับคือทาง call center เขายินดีช่วยยินดีแก้ปัญหาอย่างเต็มที่อยู่แล้วอันนี้ก็จบไปกับปัญหาที่2ของพี่ๆไรเดอร์ที่อาจจะเจอได้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อข้อที่3มาต่อที่ปัญหาที่3ของพี่ๆไรเดอร์ที่อาจจะเจอได้จากการวิ่ง ShopeeFood Delivery นะครับผมคือเรากลับมาที่ส่วนของร้านค้าอีกครั้งนะครับปัญหาที่เกิดกับทางร้านค้าณตอนนี้นะครับก็คือเป็นส่วนของการที่ว่าทางร้านค้าเนี่ยไม่ได้เห็นส่วนของการแจ้งเตือนของออเดอร์นะครับคือว่าง่ายๆก็คือถ้าพี่ไรเดอร์กดรับออเดอร์แล้วเนี่ยวิ่งไปทางร้านนะครับเราก็จะพบกับหน้าตาแม่ค้าที่กำลังงุนงงนะครับว่าเขามีออเดอร์ ShopeeFood เข้ามานะครับซึ่งปัญหาตรงนี้คือมันเป็นปัญหาที่ผมพบบ่อยมากที่สุดแล้วนะครับคืออันที่จริงผมควรจะยกปัญหาเนี่ยเป็นปัญหาเบอร์หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับคือจะพบได้บ่อยเลยนะครับในร้านค้ารายย่อยนะครับร้านค้าเล็กๆแม่ค้า ทั่วไปนะครับแต่ว่าจะไม่ค่อยเจอในร้านค้าที่เป็นพวกร้านค้าใหญ่อย่างพวกแมคโดนัลล์ครับเบอร์เกอร์คิงอะไรอย่างเงี้ยอย่างร้านที่ขึ้นห้างขึ้นปั๊มอย่างเงี้ยครับอันนั้นจะไม่ค่อยเจอเรื่องปัญหาการแจ้งเตือนซึ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวของการตั้งค่ามือถือด้วยหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีหลายปัจจัยส่วนของร้านค้านะครับที่เป็นคนประกอบอาหารอะไรพวกนั้น ผมก็ ตอบไม่ได้นะครับทีนี้เจอปัญหานี้แล้วนะครับพี่ไรเดอร์จะแก้ปัญหายังไงนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าให้แนะนำนะครับง่ายๆก็คือพอทางเรารับงานแล้วนะครับเห็นรายละเอียดของงานแล้วเนี่ย ทางพี่ๆไรเดอร์ก็อาจจะดูนะครับตัวระยะทางเป็นหลักนะครับถ้าเกิดมันอยู่ใกล้ๆไม่ประมาณโลนึง2โลนะครับพี่ไรเดอร์ก็รีบขับไปนะครับแจ้งกับทางร้านก็ได้หรืออีกวิธีนะครับพี่ไรเดอร์ก็ถ้ามันเป็นระยะทางที่ไกลออกไปอีกก็อาจจะ3โล4โล5โลอย่างเงี้ยที่ต้องไปรับนะครับก็อาจจะมีการโทรไปแจ้งไปย้ำกับทางร้านค้าอีกรอบก่อนที่พี่ไรเดอร์จะขับไปนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็แก้ปัญหาโดยการรีบขับรถไปเลยนะครับเพราะบางทีเราก็ไม่อยากที่ว่าจะมางุ่นอยู่กับการกดสายโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเราก็เน้นที่ว่าเราวิ่งไปที่ร้านเลยนะครับก็คือเน้นความเร็วตรงนี้ชดเชยกับการแจ้ง กับทางร้านเอานะครับแต่พักหลังๆวันนี้ก็เริ่มมีการปรับนะครับว่าถ้าเกิดเห็นร้านเป็นชื่อร้านทั่วไปนะครับร้านเล็กร้านแม่ค้าที่เป็นร้านอาหารตามสั่งเอ่ยร้านอะไรทั่วไปเอ่ยอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีการโทรแจ้งสักนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะขับไปอันนี้ก็เป็นปัญหาที่3นะครับที่ว่าพี่ไรเดอร์อาจจะเจอได้แน่ๆนะครับซึ่งเจอแล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะครับการแก้ปัญหามี2วิธีเนาะอาจจะวิ่งไปเลยนะครับหรือว่าโทรแจ้งทางร้านค้านิดนึงนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเขาอีกทางนึงนะครับอันนี้ก็จบแล้วนะครับปัญหาที่3ต่อไปก็ไปต่อที่ปัญหาข้อที่4นะครับปัญหาข้อสุดท้ายวันนี้ที่ผมจะมาแชร์แล้วอันนี้ก็ปัญหาข้อที่4นะครับเรามาต่อที่ปัญหาข้อสุดท้ายของพี่ๆ Shopeefood Rider นะครับคือปัญหาข้อสุดท้ายเป็นปัญหาที่กลับมาส่วนของลูกค้าอีกแล้วนะครับคืออันนี้เป็นปัญหายิบย่อยที่นานๆทีผมจะเจอนะครับคือตั้งแต่วิ่งงานมาว่าง่ายๆว่าเจอปัญหาเนี่ยประมาณ2ครั้งเองนะครับแต่ว่าก็ทำให้แบบเอะใจนิดนึงนะครับว่าเอ้ยทำไมมันเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นได้นะครับปัญหานี้ก็คือปัญหาเบอร์ติดต่อลูกค้าผิดนะครับเบอร์ที่ลูกค้าแนบมาในรายละเอียดของที่อยู่จัดส่งนะครับที่ให้พี่ไรเดอร์กดในการที่จะติดต่อทางลูกค้านั่นแหละครับคือเบอร์นั้นเนี่ยผิดนะครับคือเคสแรกที่ผมเจอเลยนะคือผมไปส่งของให้ลูกค้าในหมู่บ้านนะครับคราวนี้ด้วยความที่ทางกิ่งหน้าบ้านเนี่ยของทางลูกค้าเสียนะครับคือกดยังไงก็ไม่มีการตอบรับนะครับเราก็เลยกลับมาที่การติดต่อของลูกค้าก็กดไปที่ติดต่อลูกค้านะครับคราวนี้รอไปสักพักรับสายครับบอกว่าโรงพยาบาลนะครับ <laughs> ก็คือเขาตอบกลับมาเราก็งงเลยเฮ้ยลูกค้าปักหมุดผิดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วงนั้นคือมันก็ทำให้เกิดความลังเล2อย่างนะหนึ่งก็คือลูกค้าปักหมุดผิดนะครับกับ2ลูกค้าให้เบอร์ผิดซึ่งตอนแรกตอนเจอปัญหาเนี่ยผมสารภาพเลยผมไม่คิดเคสหลังหรอกครับผมไม่คิดว่าลูกค้าให้เบอร์ผิดเพราะว่ามันเป็นระบบที่อ้างอิงมาจาก Shopee อะเนาะอะไรเงี้ยผมก็คิดอย่างนั้นนะครับก็เลยสอบถามไปว่ามีชื่อคุณลูกค้าคนนี้คนนี้อยู่ไหมเผื่อแบบว่าเขาอาจจะไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนรับสายแทนนะครับก็กลายเป็นว่าติดต่อคุยกันอยู่สักพักใหญ่เลยครับประมาณ3นาที นะครับคุยกันเป็นตัวเป็นตาเลยว่าเหมือนจะมีคุณลูกค้าอย่างนั้นนะครับคราวนี้เราก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาไงนะครับเพราะว่าหน้างานตรงนั้นก็ไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับผู้ที่อยู่ในบ้านได้นะครับแล้วก็ทางเบอร์ติดต่อโทรศัพท์ก็ไม่รู้อีกว่าปลายสายเนี่ยใช่ลูกค้าเราหรือเปล่านะครับจังหวะนั้นก็คืองงๆครับก็ลองตะโกนเรียกก็สุดท้ายก็ลูกค้าก็ออกมารับนะครับผมก็ชี้แจงกับทางลูกค้าไปว่าโอ้ลูกค้าเบอร์ที่ให้มาเนี่ยมันเป็นเบอร์ที่ผิดมันไปขึ้นเป็นเบอร์โรงพยาบาลนะครับซึ่งอันนี้ผมไม่ได้อะไรกับทางลูกค้านะฮะก็คือแค่ชี้แจงเผื่อที่ว่าลูกค้าอาจจะไปแก้ออเดอร์ต่อไปที่เข้าอย่างเงี้ยก็ลูกค้าจะได้รับอาหารไวขึ้นอะไรเงี้ยจะไม่ได้ติดปัญหาตรงนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เล็กๆน้อยๆครับที่เจอได้นะครับยอมรับได้อยู่แล้วครับคือบางทีมันอาจจะเกิดจากการแบบให้เบอร์ผิดหรือมันเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่ง <laughs> นะครับมันก็เกิดน้อยอันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ4ข้อของปัญหา basic ที่พี่ Shopeefood Rider จะเจอกันได้นะครับซึ่งเมื่อเจอปัญหาแล้วนะครับก็ ทำใจร่มๆก่อนนะครับคิดว่างานของเราคืองานบริการซึ่งคืองานบริการจริงๆนะครับก็คืออยากให้ใจเย็นตรงนี้นะครับไม่ว่าแดดจะเผาหัวเผาหลังเผาอะไรเรามากแค่ไหนนะครับแต่ว่า Service Mind เป็นอะไรที่เราควรรักษาไว้นะครับก็อยากให้พี่ๆรักษามาตรฐานนะครับในการบริการการจัดส่งนะครับวันนี้ก็จบกันที่4ปัญหานะครับของ Shopeefood Rider นะครับสำหรับแอปเปิดใหม่นะครับเดี๋ยวในอนาคตถ้าเกิดมีการปรับปรุงอัปเดตอะไรแล้วหรือมีปัญหาอะไรเกิดใหม่ขึ้นกับตัวแอปเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังอีกยังไงก็ถ้าเกิดอยากติดตามนะครับรู้สึกว่าคลิปนี้มีสาระมีประโยชน์มากมายกับพี่ๆไรเดอร์นะครับซึ่งผมเชื่อว่าปัญหาที่ผมเอามาแชร์ก็น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับนำไปสู่ทางแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพอดีว่าช่วงนี้ผมมีโปรเจกต์ที่ว่าจะทำคลิปออกมานะครับซึ่งรวบรวมกับทาง Shopeefood Rider ด้วยแล้วก็มีปัญหาของทางแอป Robinhood หรือว่าเรื่องที่อยากจะแชร์เกี่ยวกับ Robinhood อีกนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆกด Subscribe กดกระดิ่งไว้รอกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆไรเดอร์และก็ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าไปแล้ว